พระผู้มีพระภาคเจ้าท่านตรัสว่า ดวงจิตวิญญาณของบรรพชนทั้งหมดเมื่อละโลกนี้ไปแล้ว ย่อมรอส่วนบุญจากลูกหลานที่อยู่ในเบื้องหลัง ทำอุทิศส่งไปให้ เพราะฉะนั้นนักปราชญ์ทางพระพุทธศาสนาท่านจึงให้เราทุกคน สร้างบุญกุศลและบารมีประดับจิตของตนไว้ เมื่อเราละโลกนี้ไปแล้วเราจะรอส่วนบุญจาก ญาติพี่น้อง เบื้องต้นนั้นเขาจะทำบุญให้เรา7 วันครั้งหนึ่งต่อไปก็50 วันครั้งหนึ่งต่อไปก็100 วันครั้งหนึ่ง ต่อไปก็ปีละครั้ง นี่คือธรรมเนียมประเพณีที่พวกเราปฏิบัติกันมา แต่ทุกดวงจิตวิญญาณที่เป็นบรรพบุรุษของเรานั้น เมื่อท่านมีชีวิตอยู่ ท่านก็จะรับประทานอาหารทุกวัน เมื่อเราให้7 วันครั้งหนึ่ง 50 วันครั้งหนึ่ง100 วันครั้งหนึ่งปีละครั้งหนึ่งจึงไม่เพียงพอต่อบุญนั้น ดังนั้นองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงอนุญาตให้พระสงฆ์จาริกบุญไปบิณฑบาตตามหมู่บ้านโยมต่างๆ เพื่อให้โยมต่างๆเหล่านั้น ได้อุทิศส่วนบุญกุศลให้กับ บรรพบุรุษที่ล่วงลับไป ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย นอกจากนั้นแล้วยังไม่พอ ยังมีเศษส่วนของกรรม ยกตัวอย่างเช่น เจ้ากรรมนายเวรที่เราทำไว้ แล้วก็กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่เราทำไว้ในปัจจุบันชาตินี้ ก็จะสะกดรอยตามชีวิตเราทุกคน เมื่อเจ้ากรรมนายเวรนั้นสะกดรอยตามชีวิตเราทุกคน เมื่อเราได้มีโอกาสทำบุญกุศลและสร้างบารมี เราจึงอุทิศส่วนบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรของเราในปัจจุบันในชาตินี้ เราทุกวันนี้เราได้รับผลกรรมมากมายหลายอย่างยกตัวอย่างเช่น โรคภัยไข้เจ็บต่างๆมาเบียดเบียนเราล้วนแล้วแต่มาจากวิบากกรรม ปัญหาการทำมาหากินทั้งหมด อุปสรรคทั้งหมดล้วนแล้วแต่เป็นวิบากกรรมหรือเป็นจากเจ้ากรรมนายเวรเพราะฉะนั้นพวกเราทุกคน จึงไม่ควรประมาทในการทำบุญยกตัวอย่างทำบุญ3ประการ ประการที่1ให้ญาติโยมนั้นปลุกจิตตนเองให้ตื่นทำบุญใส่บาตรพระสงฆ์ที่เดินบิณฑบาต เพื่อฝากบุญกุศลนี้ถึงคุณบิดามารดาเรา เพื่อฝากบุญกุศลนี้ถึง ผู้มีพระคุณของเรา ถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเรา ถึงเจ้ากรรมนายเวรของเรา ด้วยเหตุอย่างนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าถึง จัดให้มีการ มาวัดมาจำศีลทุกวันพระทั้งแรม8ค่ำขึ้น8ค่ำ14ค่ำและ15ค่ำตามลำดับไป ทั้งหมดทั้งปวงเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นการสำนึกพระคุณ ต่อคุณบิดามารดา ล้วนแล้วแต่สำนึกพระคุณของผู้มีพระคุณ ที่จะนำ บุญกุศลนี้ไปฝากท่าน ข้อที่สอง ในพระพุทธศาสนานี้พระบรมศาสดาให้เราทุกคน ให้มีศีลประดับชีวิต ศีลจึงแปลว่าเครื่องป้องกันบาปไม่ให้เกิดขึ้น ศีลจึงแปลว่าการสำรวมระวังกายวาจาใจไม่ให้บาปเกิดขึ้น นั่นก็เป็นเพียงปกป้องตนเอง ยังไม่ได้ระลึกพระกุศลให้กับคุณบิดามารดา จนกว่าเราจะทำบุญ3ข้อให้ครบสมบูรณ์ ข้อที่3ก็คือสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิ การสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธินั้น ก็เป็นส่วนที่เป็นสิริมงคลให้กับจิตของเราทุกคนนั้น ได้มีบุญกุศลและมีบารมีเป็นเครื่องประดับชีวิต เมื่อบุญกุศลบารมีเป็นเครื่องประดับชีวิต ในการสวดมนต์ในการนั่งสมาธิ เราจึงอุทิศส่วนบุญกุศลนั้นให้กับ คุณบิดามารดาปู่ย่าตายาย เพราะฉะนั้น ในวันนี้ทางวัดป่าธรรมชาติบุญญาราม ซึ่งเป็นอารามของแม่บุญ ซึ่งเป็นคุณแม่ของคุณสุมาลีถวายหลวงพ่อเป็นจำนวน200ไร่ ทำเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม จึงทำบุญอุทิศกุศลให้คุณบิดามารดาและเป็นกรณีพิเศษ ขออุทิศส่วนบุญกุศลนี้ให้กับลูกหลานที่จังหวัดหนองบัวลำพูที่ถูกกราดยิง จาก ผู้ร้ายคนหนึ่งนั้น ขอให้ลูกๆทุกคน จงได้รับส่วนบุญกุศลนี้ที่พระคุณเจ้าและอุบาสกอุบาสิกาอุทิศส่วนบุญไปให้ลูก ขอให้ดวงจิตของพวกลูกทุกคนจงไปสู่สุคติภูมิ ขอให้ดวงจิตของพวกลูกทุกคน จงไปสู่สัมปรายภพโลกสวรรค์สืบต่อไป ขอความสุขความเจริญในธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้า จงบังเกิดมีแด่พุทธบริษัทผู้สดับธรรมทุกท่าน สำหรับญาติโยมที่อยู่ทิศต่างๆที่ได้รับชมคลิปนี้แล้วจะกรวดน้ำก็ กรวดน้ำได้ตามอัธยาศัย การกรวดน้ำนั้นหมายถึงกรวดน้ำในจิต ไม่ได้หมายถึงการเทน้ำออกจากภาชนะหนึ่งไปยังอีกภาชนะหนึ่ง เพียงแต่นึกในจิตว่าข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญกุศลนี้ให้แก่คุณบิดามารดาปู่ย่าตายายและผู้มีพระคุณทั้งหมด เพียงแต่นึกในจิตว่าข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญกุศลบารมีนี้ถวายแด่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณ เพียงแต่นึกในจิตว่า ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญกุศลนี้ให้กับลูกๆหลานๆเด็กที่ถูกกราดยิงที่จังหวัดหนองบัวลำพู ในขณะที่พระสงฆ์ท่านให้พรก็ให้นึกอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นการสวด มนต์ให้พรถือว่าเป็นการอุทิศส่วนกุศลตามลำดับไป ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัจฉิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจฉตุสัมเบปเรนตุสังกปา จันโดปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา ติโยวิวัชชันตุสัมมาโรโควินัสสตุ มาเตภวันวันตรายโยสุขีนิกายุโกภวะ อาภิวานานาสิลิสานิจังวุธาปจายโน จาตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอนาสิเมกาสิเม ยาติมิตาสขาจเม เปตานังดาคินังราชาบุเบจักตามนุสรัง นาหิรุนังวาโสโกวายาวัญญาปริเนวนา นาตังเปตานมัทายาเอวังนิทันนิยตโย อายัญจโคนาคินานินาสังฆามิสุมติติตา เดคารตังหิทายาสานทานาโสบกปติ โสยติธัมโมจายังตินัสสิโต เปตานะปูชาจกตาอุลารา บาลัญญาภิกขุนังมนุปนินางตุมเหหิปุญญังปสุตังอนาปกันติภวตุสาปมังคลัง สามาบุทธานุภาเวนัสนาโสทีภวันตุเต ภาวตุสาปมังคลังราคันตุสามเนวตา สามาธัมมานุภาเวนัสนาโสทีภวันตุเต ภาวตุสาปมังคลังราคันตุสาป สัมมาสังฆานุภาเวนัสนาโสติภาวันตุเต
เอาวันนี้สังอาดังดีทมีทันที
ยะถาสุขังตะกุญชันตุอายุวันโนสุขังพลัง